สวัสดีครับ แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย พอระลึกถึงปู่เนาแล้วก็มาไม่หยุดมาไม่ยั้งเลย ญาณปู่เนาไหล เหมือนน้ำท่วมเลย ทะลักทะลักทะลักมาโอ้โหมหัศจรรย์อะไรอย่างนี้ แสดงว่า เรื่องราวในอดีตเราสามารถย้อนกลับไปแล้วก็ย้อนกลับมาได้อีกนะครับผม ปู่เนาเนี่ยมีชีวิตอยู่จนถึงประมาณพ.ศ. 2548 49นี่แหละครับ50 60เอ้ย40ประมาณนี้แหละ48แล้วท่านเสียชีวิตนะก็50ก็มา60 65อ่ะ ประมาณ20ปีแล้วกันนะครับผม ในยุคที่ท่านดังๆนะ กูรู้ท่านผู้รู้ ลูกศิษย์ทั้งหลายก็มารวมกันที่วัดแหละฮะ ปานเอางานบุญนะแต่ละวันนะครับผม มาคำนวณเลขนะเมียเอาเขียนอย่างนั้นแหละ พอพักหลังมาปู่เนาได้สตางค์เยอะนะใส่ในย่าม ต้องมีลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดผู้จัดคิว ผู้เข้าไปขอเลขคนเข้ามาขอเนี่ยโอ้ยเขาเหมารถมานะเป็น รถจอดเป็น30-40 คันนะเข้าแววแล้วก็แตกตื่นกันไปนะฮะ ถึงอุบลนนนะ ถึงสาแก้วนนนะเลขปู่เนาดังมากครับผมเพนสมัยนั้นนะครับผม ท่านก็ให้ไปอย่างนั้นแหละ36ชุด24ชุด16ชุด8ชุดนะ แต่ว่าปู่เยี่ยมมีพิเศษนะเพราะว่าปู่เยี่ยมมีเนนทองนะ เนนทองนี่เป็นกุมารนะฮะอยู่ในโลกของกุมารไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้มาเล่า นางฟ้าชั้นนั้นใส่ ผ้า อะไรผ้าเกล็ดปลานะสีนั้นสีนี้นะเป็นหมวดเป็นหมู่เขาไปเที่ยวสวนสวรรค์แกก็ ไปเห็นมาก็มาเล่าให้ฟังนะแต่ว่า แกก็บอกว่ามันน่าดูชมบุญกุศลเนี่ยแกว่าโอ้น่าดูชมเหรอ แต่มาโลกมนุษย์เดี๋ยวโอ้ยว่ากันเดือดร้อนอย่างเดียว มาขอแต่เลขมาขอแต่หวยว่ากันแกว่า มนุษย์นี่ ขออยู่นั่นแหละ ถูกแล้วก็ยังจะเอาอีกงวดที่สองงวดที่สามแกก็บ่นของแกเหมือนกันนะฮะเนียนทองนะ ปู่เยี่ยมก็นั่งฟังแก แกก็ทำปริศนาให้ดูนี่ปู่เยี่ยม ไปนั่งสมาธิใต้ร่มโพนะกิ่งมันตากมาอย่างนี้แหละทำมือมาอย่างนี้อย่างนี้แหละกิ่งเหี่ยวๆอย่างนั้นอุ้ย55ว่าปู่เยี่ยมว่าไปแทงโอ้ได้จริงๆนะออก55นะ เน้นทองนี่ไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไรนะเครื่องรู้มีนะญาณอย่างรู้มี ปู่เยี่ยมก็ว่ามนุษย์เราทำไมไม่มีอย่างท่านเหรอวะ คิดอะไรก็ไม่ออก บอกอะไรก็ไม่ถูกไม่รู้เรื่องรู้ราวทั้งหมดนะ แกก็ว่ามนุษย์เรามีสมองเป็นเครื่องรู้ ต้องคิดพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญให้ดีแกว่า อยู่ที่สมองอยู่ที่ปัญญาคิดเข้าไป อย่างอมืองอเท้าเรื่องคิดเรื่องทำนะแกว่านะ แต่สำหรับชั้นอาตมาแล้วเนี่ยมันอยู่ชั้นเทพ ไม่ต้องคิดให้มันยากแกว่านะ ปู่เยี่ยมก็ ฟังคำพูดของแกแล้วก็เชื่อถือนะนับถืออ้าว เดี๋ยวจะหาว่าตาเยี่ยมขี้โม้อ้าว มาดูสูตรอีกนะครับผมปู่เยี่ยมจะให้อะไรรู้ไหมวันนี้ จะพาไปดูสูตรหนึ่งแม่นชะงัดนะ เดี๋ยวจะมาร์คให้ดูว่ามันแม่นยังไงนะตามมาตามมาครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องซะก่อน พูดแป๊บเดียวไป4 นาทีโอ้มันยาวเหลือเกินนะ4 นาทีอะ ไม่เป็นไรนะ ไปได้ก็หยุดได้เหมือนกัน เอาหากระดาษเปล่าซะกันหมดแล้ววันนี้ถ่ายเวลาคลิปนะ3 4 5คลิป ส่วนมากก็ปูเนาแล้ว ปูเนาเอาไปซะหมดเลยทุกคลิปทุกคลิป ปู่เยี่ยมขีดหัวมันก่อนนะ แบ่งเอาหลายๆงวดเอากี่งวดสัก3 งวดพอนะ3 งวดก็พอ3 4 งวดดีไหม4 งวด4 งวดนะ แบ่งให้อย่างเงี้ย4 งวดก็4 ช่อง ช่องไหนมันจะถูกนะ เขียนว่าไงดีนะ เลขสอดแนมก็แล้วกันนะฮะ เลขสอดแนม16 กย 65นะ เราจะสอดแนมมันดู เอาปากกาเล็กๆนี่แหละเขียนเดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อน เอางวดนี้นะงวดไหนงวดสุดท้าย เอางวดไหนก่อนมันถึงจะพอดี331 332สิ332 83 83นะ ใช่583 583กับอะไร กับ42นะตรงนี้ ตรงนี้594กับ14ตรงนี้405 405กับ53เรามาดูนะ ว่าตัวเลขจะเข้าแบบไหนนะเลขสอดแนมนะเอาดูนะฮะจับตาดูให้ดี405 53บวกร้อยมาอะไรนะ4เป็น4 40เป็น4 0 5ก็เป็น5 5 5ก็เป็น0 5 3ก็เป็น8นะบวกไป เป็น9 5กับ0ก็เป็น5 8กับ0ก็เป็น8นะ9กับ5ก็เป็น4แล้วครับผม5กับ8ก็เป็น3 7เป็น13เป็น7นะ เรามาดูว่าเลขที่เราได้มาเนี่ยมันมาออก594ได้นะเดี๋ยวจะมาร์คให้ดูนะ กี่นาทีแล้วไปเจ็ดแล้วมันออก94อยู่ไหนอยู่ไหนมาร์คเลยนี่9เห็นไหม4 9นี่เห็นไหม94 594นะฮะ มันเข้า3ตัวนะฮะ มันเก่งอยู่นะเรามาดูงวดนี้5 9 4 1 4ร้อยมาไล่กันลองดูนะได้4ได้3ได้5ได้5ได้7ได้8ได้0 7บวก8เป็น13 8ได้3 8 8บวก3เป็น11อ้าว จบพอดีนะอ้าวมาร์กลองดู มีไหม583มี นี่2ตัวสุดท้ายยังมีเลยนี่583นะ83นี่5อยู่ข้างบนนะ นี่5นะฮะนี่3นี่8นะ เข้าที่583นะ เขียนไว้ตรงนี้ดีกว่า583นะอันนี้ก็594นะเข้า594ปังปังนะ ต่อมางวดนี้58342นะบวกกันลองดู5บวก8เป็น13ครับผม8บวก3เป็น11นะ3บวก4เป็น7 4บวก2เป็น6 3บวก1เป็น4 1เป็น8นะ7บวก6เป็น13นะครับ14ไม่ใช่13นะ แล้วก็4บวก8เป็น12 4บวก3เป็น11 2 1ก็รวมกันเป็น3นะมีไหมมีไหม3 3 2 มีตัวสุดท้ายซะด้วยนี่มาเลยนี่3 2อยู่ตรงนี้นะ นี่3 2 3จะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวสปีด ได้เท่าไหร่3 3 2นะ ถูกไหมปัง ไม่ถูกได้ไงนะ3 3 2 8 3ร้อยมาอะไรกันลองดูได้6ได้5นะได้0 8บวก3เป็น11 6 5เป็น11ใส่1 6 5บวก0ได้5 0บวก1ก็ได้1 1บวก5ได้6 1บวก5ก็ได้6 6บวก6ได้12ได้เลข12นะ ออกตัวไหนครับผม เลขยังไม่ออกนะ ตัดสินกันวันที่1 กันยา 2565 66นี่จะต้องมี1ตัวละมาร์กไว้เลย6นี่จะต้องมานะ15จะต้องมา1ตัวละครับ15 15มาร์กไว้เลยนะ15จะต้องมา32เป็นเข้า83ด้วยนะนี่83เห็นไหมเห็นไหม83เข้า83ด้วยนะเลขล่าง ที่83ด้วยนะ94เข้า14ไหม มี4นะแต่ไม่มี1งวดนี้ ถ้าจะมานะฮะ ถ้าจับ5ใส่นะ561 562ไปเลย สวยเหลือเกิน516 526หรือจับ261นะตรงๆไปเลย261 216ชอบตัวไหนครับผมจะหมดเวลาแล้ว561นะ มาให้เลย261ฮะ516ครับ526 526 562มาร์กตัวนี้ดีกว่า ประมาณนี้นะครับผมตัดสินกันนะฮะรอผลรอผล เดี๋ยวเขียนไว้หน่อยรอ รอผลนะ15 กันยา 2565ตัดสินกันนะครับในเลขชุดที่มีชื่อว่า เลขสอดแนมนะฮะ จะต้องมาแน่ๆนะฮะในงวดวันที่15 กันยา 65นะเนี่ยเพราะว่าเข้าต่อเนื่องทุกงวดนะ เข้ามา3งวดแล้วครับ บนล่างนะงวดนี้ต้องเข้านะรับประกันรับประกัน ปู่เยี่ยมไปแล้วทำให้ดูเฉยๆนะสนุกกัน เลขสอดแนมไปแล้ว